ขึ้นเตียงไหม ไอจอนขึ้นเตียงกับผมไหม นั่นนั่นนั่นปิดไฟด้วยปิดไฟเองด้วยเฮ้ย
เออ
เออเปิดไฟเออ
ไอ้นี่
มันเปิดไฟเองด้วยนะเฟรมนะ มันเปิดไฟเองด้วยนะเฟรมนะ
ได้
เออปิดไฟด้วยโอ้โห อันนี้มัน เดี๋ยวเดี๋ยว
Head into the van and you'll be out.
ผีชื่อ
เบอร์สามมันน่าจะเป็นโรงพยาบาล
จอฮาน่าจอห์นสัน ห้องผ้า
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
โอเคเข้าว่าข้างในแล้ว ข้าไม่เคยเห็นผีห้องนี้เลยนะ เนี่ย เนี่ยห้องนี้ไม่เคยมีเลยนะเฟรมนะตั้งแต่เราเล่นมา
ได้
ห้องนี้ไม่เคยมีมีแต่ห้องนี้หรือไม่ห้องน้ำหรือไม่ห้องเสื้อผ้าแล้วก็ห้องนี้ห้องนี้ก็มีแต่รอบนี้มีไหมไม่มี ห้องนั่งเล่นนะเพื่อนไปดูดิ
ไฟดิมึง
หลบดิจะเปิดไฟเอาไป ไปดิเอา เอาให้ละ ดูเทอร์โมมิเตอร์ห้องนี้ด้วย ห้องน้ำไม่ใช่เฮ้ย ไม่ใช่ห้องน้ำ
เฮ้ยไฟ
ห้องครัวไม่ใช่
ห้องเตียงนอนไม่ใช่นะ
ไอ้ดูห้องน้ำอีกรอบดิ
ห้องน้ำไหน
ห้องไหนตรงนั้นอะตรงนั้นอะ
ไม่ใช่นะ
อ้าวแล้วห้องไหนเนี่ยห้องห้องโรงรถปะ
เออ
อ๋อห้องห้องนอนเอ้ยห้องเนี้ยห้องอะไรนะห้องครัวเออ วางเทอร์โมมิเตอร์ทิ้งได้
โอเคโอเค
ไอเฟรมทิ้งครัวเลยโอ้โหอย่างเย่เลยว่ะเฟรม ส่งส่งไปใส่ให้หน่อยไอเฟรม freezing ด้วยเนี่ย
เท่าไหร่วะเท่าไหร่ mungkron เท่าไหร่
โยนโคมไฟทิ้งดิ ข้ามองไม่เห็น
เฮ้ยมึงเขียนเห็น
freezing โอเค มี freezing ครับคุณเฟรมมากมาอ้าวแล้วไฟทำไมตรงนี้มันปิดเองอะ ไอเฟรมปิดไว้เนี่ย
ปิดไร
ไฟตรงเนี้ยไฟตรงทางเดินไอเฟรม
ปิดอะไร ไม่ได้ปิด ปิดตรงไหน
อ่า แน่ใจนะ
ไม่ใจ ไม่เชื่อกันแล้วแต่มึงอ่ะ
ไม่เชื่ออันนั้นแหละไม่เชื่อ
กูเอา เออก็เรื่องมึงกูเอากดเอาไปดูแล้วกัน
จอฮาน่าจอห์นสัน ไม่คิดจะเอาสมุดไปวางเลยเนาะ ทำไมค่าสติเหลือเจ็ดสิบสามแล้ววะ เร็วจัดเร็วกัน
กูหกสิบเก้า
โอเคเปิดไฟแล้ว
เฮ้ยมีกดออฟ mungkron มีกดออฟ มีกดออฟนะ
หลบดิ
มีกดออฟนะ mungkron
เออ
ใส่ด้วย
ไม่ใส่ สมุดไม่เขียนมั้งมี
คิดเรื่องของมึงแล้วกัน
freezing เอาอีเมลมาวางดิ
เอากูมีเมสอยู่
ทุกคนครับทำไมเฟรมเขาไม่เข้าไปครับทำไมเขายืนอยู่ข้างนอกครับทุกคน
ครับผมได้ครับผม
อยากเห็นผีไหม เดี๋ยวข้าดูก่อนว่า
ผีมากกูเป็นใจ
สปิริตเอามีกดเอาใช่ไหม ถ้ามี spirit
อืม
book คืออะไรไหม box คือ poltergeist เดี๋ยวข้าเอา spirit box ไปคุยละ ถ้ามันคือ อี เอ็ม เอส level ห้าคืออะไร ห้า Banshee spirit box ไอ้ spirit book ถ้าหนังสือเขียนคือ spirit Banshee หรือไม่ก็ กด Banshee หรือไม่ก็ poltergeist อะ
เออ แล้วมึงจะออกมานานแค่ไหน
ข้าไปเอาข้ากำลังดูอยู่ว่าจะเอาโอเค ไป
เอ้ยเหนื่อย
โหเฟรมยืนอยู่ตรงนั้นอะมายืนในห้องนี้
ไม่เอา
ดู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 อาจารย์ดูอาจารย์ดูอาจารย์ ไม่เปิดไฟล่ะห้องนี้
เปิดดิ
เปิดได้ไหมเขาจะถือไม้กางเขน ว่าผีล่า jump scare เหมือนตอนนั้นอีกบักหำ เปิดดิ
เปิดไม่ได้
เออว่าแล้ว เฟรมเงียบแป๊บนึงนะ เฟรมมันถือไม้กางเขนให้ข้าหน่อยข้ากลัวตายแล้วนะ
เฮ้ยสมุดผีเขียนผีเขียน
โอเค ออกออกออก
อยากเห็นผีอยู่บน
เอาปะล่ะ แล้วทำไมมัน freezing มาถึงตรงทางเดินเลยวะ
เออ
เออแปลก
สปิริตนะ
เออ ไปกดแล้วไม่อยู่แล้ว ไอเฟรมมันเป็นไรอะ ไอเฟรมมันเป็นไร
เป็นคนครับ
อ๋อเหรอ
Check the whiteboard for any information that you might need.
ลูกตู่มา แล้วเอ้ยผมมาแล้ว
Once everybody's done and made their guesses,
ผีชื่อ
มา แล้ว
everybody should head into the van and we'll be
มาแล้ว มา
จอห์นจอห์นสัน
out.
จอนเฮียวแน่
อะไรเฟรม
นี่แหละ เย้เทอร์โมมิเตอร์ไปหมดแล้วนะ
เข้าไปดิ ทุกคน ดูห้องขวาดิ
มึงดูเลย
ไม่มี
เฮ้ยเปิดประตูไม่ได้วะ
บ้านเฮี้ยนโรงเรียนหลอน เฮ้ยห้องน้ำเปล่า
ไม่มีไม่มี
เราไม่เคยเจอ
เฮ้ยเจอแล้ว mungkron ห้อง ห้องห้องนี้ห้องนี้ mungkron
ห้องไหน
ห้องนี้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  ห้องที่มันอยู่ถัดจากห้องขวา
อ๋อโอเค เดี๋ยวเอานี่ไปก่อน
มันเตอร์ว่ะ เอากดเอาไปดูด้วย
เอาอีเมลไปด้วย
จำลองกัน ไอ้บอสมันส่งอะไรมาเนี่ย เฮ้ยมึงเลิกส่งมาเลยไอ้บอส
ผีอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมป่ะ
เฮ้ยมึงเลิก ไอ้บอสมึงเลิกส่งขี้มาหากูที
Freezing หรือเปล่า ไอเฟรมตอนที่เองเข้าไปตอนนั้นมัน freezing ป่ะ
ไม่ freezing นะยังไม่ได้ดูเลยเฮ้ยมีกดเอามา
โอเค โอ้มีกดรอบอ่ะ วิชาเอาสมุดวางข้างนอก มีกดออฟใช่ไหม
ที่บอกว่า ตอนนั้นเราจะไปเล่นข้างในหรือข้างนอก
ข้างในดิ ไป ข้างในก็ได้ เฮ้ย เหมือน freezing นะ เมื่อกี้เหมือนเหมือนเห็นควันแวบๆไป ไปดูข้างนอก เอ้ย ดูข้างในไป เนี่ย freezing เฟรม
จริงเหรอโอเค
เออ freezing โห อีกแล้วเหรอตั้งแต่
ข้างในปะ
ไป ไปดูข้างในไป
ข้างในปะ อาจจะเป็น
ไอ
spirit box เลยก็ได้นะ มันเหมือนกันหมดเลยวะ
อืม นั่นแหละคือปัญหา
ดูข้างในใช่ปะ
เขาว่าผีบั๊กหรือเปล่า ไปดูข้างในกัน
กูเอา
เฮ้ย
เอาของไปก่อน ถ้าอะไรไปดีถ้าเป็น อี เอ็ม เอฟ มันมันมีอะไรบ้างวะ อี เอ็ม เอฟ มันคืออะไรวะ
บัญชี
ถ้าเป็น อี เอ็ม เอฟ บัญชีเหรอ
บัญชี
ถ้าเป็น toxic ไม่มีถ้าเป็น
ถ้าเป็น Spirit Box Book เอ้ย Box คือ poltergeist มั้ง
ถ้า spirit box spirit ghost ออกไปแล้ว บล็อก poltergeist เหรอ เพราะว่า ตัว อี เอ็ม เอฟ ไปเลย อี เอ็ม เอฟ คิงเป็นตัว
คิดหนึ่งกับผีอะไรมันอยู่ข้างนอกแล้วอีเมลมันจะดังหรือ
ดังดิ
ไปเข้าไปก่อนเลย
ขนาดคุกยังดังเลย
เออแล้วทำไมไม่เอานี่ไปอ่ะ ไอโคมไฟอ่ะ
อะไร
โคมไฟไม่วางเลยเอาเอาโอเคโอเคไป ไม่เอาโคมไฟไปวาง เปิดไฟก่อนเอ็มไปเปิดไฟก่อน ปุ๊บวางปุ๊บ ถือ แล้วก็เปิดไฟแป๊บ โป๊ะแล้วก็ทุบ ขึ้นเตียงไหม ไอจอนขึ้นเตียงกับผมไหม นั่นนั่นนั่นปิดไฟด้วยปิดไฟเองด้วยเฮ้ย
เอ
เออเปิดไฟเออ
ไอ้นี่
มันเปิดไฟเองด้วยนะเฟรมนะ มันเปิดไฟเองด้วยนะเฟรมนะ
อ่า
เออปิดไฟด้วยโอ้โห อันนี้มัน เดี๋ยวเดี๋ยวผีกวน
ผีมันขึ้นเตียงได้ป่ะ
ขึ้นเตียงได้สมุดเขียนไปสปิริต
เกมสปิริตนะ
ดันดีฟเอ้ยได้ได้ได้ลีฟ ตาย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 ออกตายตายตายเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยผีล่าเฟรมผีล่าผีล่าผีล่า ได้เห็นผีป่ะเฟรม เอาป่ะ
แน่ใจนะผีล่า ต้องมีคนนึงเข้าไปห้องในเนี่ยผีมันถึงจะล่า
ผมไม่เกี่ยวเฟรมไปไปสองคนเลย คุณไม่ต้อง
นั่นขอใส่ขอขอใส่ก่อนขอใส่ก่อน
ใส่อะไร
ปุ๊บใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยผีล่าผีล่า
โอ้
เฮ้ยประตู
ไปดูไปดูไปดู
ประตูมันเปิดอะ
ก่อนไปดูกัน
แล้วผีมันจะออกมาบ่เนี่ย
ไปดูกันไปดูไปดู
ทำให้ไลฟ์คลิปเลยนะวะ
เห็นหน้าผีแล้ว
เฮ้ยสวัสดีผี
ผีเป็นซอมบี้
Are you here I like ลุงตุ๊เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันออกมาแล้วเฟรม
ไม่ใช่หายถ้ามันออกมาแล้วก็นะ ไม่ต้องไปดู
เฮ้ย
มีก็เขียนอยู่สักอย่าง
เออไม่เป็นไรเออแค่มีไม้เขียนนั่นแหละ เฮ้ยผีออกมา มันออกมาเลยเฟรมอ้าวมันหายไปแล้ว สวัสดีผีเฮ้ยอย่าเอาไม้เขียนไปขอทำอะไรอะไรคลิปหน่อย แล้วทำไมผีมันติดบั๊กอย่างนั้นน่ะ อย่างวะ อ้าว เฟรม
อะไร
ไปดูผีใกล้ๆไหมเฟรม
จริงเหรอ
เออมาดิแค่มีเรามีกันไม้เขียนไม่ใช่หรอไม้เขียนอะ
เฮ้ย mungkron เราพาผีมาออกนอกบ้านได้ปะ
ไม่เอาอยู่ตรงนี้ก็ได้มา เข้ามาดิเฟรม
ถ้าผี ประตูมันปิดแล้วก็ แซ่บอีหลีเลยนะ
ได้วิ่งจุกทั่วบ้านในเฟรม ไอเฟรมเข้ามาดิ
เอาอะไรเพื่อนกูไม่เข้า
เข้ามา เออแล้วแต่
โอ้โหประตูไม่ปิดให้เลย mungkron เปิดให้โอเค
เอ้ยเข้ามาดิ แฮชแท็กไอเฟรมคีป๊อต
ไปเข้า ครับผมผมพี่บอสครับอันนี้มันอาชีพเหรอ
เอออัดดิ แฮชแท็กไอเฟรมคีป๊อต นี่นะครับตอนที่ผมไม่บอกบอกว่าไม่อัดนะครับเขาก็ประมาณนั่นแหละครับเขาก็ป๊อตป๊อตนะครับเขาก็อยู่ตรงนั้นเขาไม่เข้ามาเลย
ถ้าของอัดอะถ้าอัดอะ
ถ้าถ้าถ้าผมอัดเขาก็เขาจะเขาจะเข้ามานะครับเขาจะกล้ามาเฮ้ยสวัสดีผี <laughs> สวัสดีผีว่าไงผี เดี๋ยวถ้ามันเขียนหายเดี๋ยวข้าข้าออกแล้วไปเลย
ก็ได้เลยเลยเฮ้ยประตูประตู
สวัสดีอ้าวเฮ้ยอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยมันเป็น
มันเข้ากู สี่ก็น่าสุดอ๋อกูอยู่ละ
ใครฆ่าไม่อยู่แล้วเหมือนกัน ไปแล้วไปไปแล้วจะกู้ว้าวไอจอน
ผีไหม เฮ้ยปิดประตูให้เขาหน่อยก็ได้นะคุณ
ไปเฟรมไม่อยู่แล้วเฟรมออกเลย
เนี่ย ดูนะ
สปิริตใช่ไหม
ใช่
สมุดเขียน
โอ้โหผีปีล่านะเจ๊ต่อผีล่าบัว
ไม่ล่าไม่ล่า แล้วทำไมไฟห้องนั้นมันเปิดเองวะเฟรม
นั่น
เออนั่นแหละใครไปเปิดผีนั่นน่ะ <laughs> ผีไปเปิดอีกแล้วนะครับ
เป็นแบบไหมเป็นแบบไหม
เออเออเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยน เดี๋ยวดูก่อนว่าผีชื่ออะไรเอ้ยผีเป็นอะไร สปิริตแหละ
เออก็ ถ้าไม่ใช่
โอ้โห
กูได้ร้อยบาทเนี่ย
ไอเฟรม ตอนนี้ผมก็เลเวลร้อยสิบเก้าไอ้สิบเก้าแล้วนะครับเฟรมสิบสี่แล้ว
แล้วทำไมมึงไม่ต้อง mungkron ตอน